สวัสดีค่ะ วันนี้ครูพี่ติ๋มจะมาแนะนำสี่เทคนิคนะคะ สี่เทคนิคสำคัญในการเสริมสร้าง IQ EQ ให้กับลูกโดยเฉพาะลูกเล็กตั้งแต่แรกเกิดจนถึง สองสาม ขวบนะคะ ค่ะ เทคนิคแรกก็คือเรื่องของการกินค่ะ คุณพ่อคุณแม่จงให้ความสำคัญในเรื่องของอาหารการกินลองปฏิบัติตามนะคะคำแนะนำของสมุดเล่มสีชมพูนะคะ จะมีแนะนำไว้โดยเฉพาะขอเน้นเรื่องการกินนะคะ กินนมแม่อย่างเดียวในช่วง หก เดือนแรกนะคะ ไม่ต้องกังวลว่าลูกไม่อิ่มนะคะ นมแม่เพียงพอสำหรับลูกนะคะ ที่เขาจะกินอิ่มนะคะ อย่างที่สองก็คือการกอดค่ะ การกอดการสัมผัสจะช่วยให้ลูกรู้สึกอบอุ่นใจนะคะ สร้างความไว้วางใจ สร้างความปลอดภัยและความสุขให้กับหัวใจของลูก เพราะว่าเป็นเรื่องของอาหารใจที่ลูกจะได้รับจากสัมผัสของคุณพ่อคุณแม่นะคะ อย่างที่สามคือการเล่นค่ะ เล่นก็เลือกของเล่นที่เหมาะสมสำหรับลูกๆในแต่ละวัยนะคะ โดยเฉพาะวัยเด็กเล็กๆเนี่ยต้องเป็นของเล่นชิ้นใหญ่ๆนะคะ เป็นของเล่นที่ปลอดภัยสำหรับเขาที่จะไม่นำสารพิษสารเคมีเข้ามาสู่ร่างกายของเขาด้วย และที่สำคัญนะคะ ของเล่นที่สำคัญที่สุดก็คือคุณพ่อคุณแม่ อย่าลืมเล่นเป็นเพื่อนเขาเล่นกับเขาอยู่กับเขานะคะ อย่างที่สี่ก็คือเรื่องเล่านะคะ วัยเด็กเล็กเราก็สามารถที่จะเล่านิทานให้เขาฟังได้นะคะ ในวัยแรกเกิดเลยการเล่าของเราก็อาจจะเป็นการคุยนะคะ การคุยทำเสียงไปตามที่ลูกทำเสียงเล่นน้ำลายของเขาเล่นปากของเขา เราก็คุยก็ยิ้มอยากคุยอยากเล่าอะไรก็เล่าแล้วเรามีความสุขก็เล่าเลยค่ะ เล่าให้ลูกฟังไม่ว่าเขาจะฟังเข้าใจหรือไม่เข้าใจแต่สีหน้าที่มีความสุขของคุณแม่ก็จะถ่ายโยงถ่ายทอดก็จะ แสดงออกมาให้ลูกเขารับรู้ได้ เขาจะสัมผัสกับบรรยากาศความสุขที่อยู่รอบๆตัวคุณแม่นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นถึงแม้เขาจะยังพูดจะถามอะไรคุยอะไรกับเรายังไม่ได้ ก็เล่านะคะ เล่าลองหานิทานดีๆสักเรื่องนึง ภาพสวยๆนะคะ เอามาเปิดไปทีละหน้าละหน้าเล่าให้เขาฟังนะคะ พอเขาเริ่มโตโตขึ้นสักหน่อยนะคะ ปีปีกว่านี้ก็เริ่มที่จะดูหนังสือนิทานไปกับเราได้แล้วนะคะ ที่สำคัญก็คือการเล่นเสียงทำเสียงในการเล่าเสียงเล็กเสียงน้อยเสียงจะสร้างความสนุกให้กับลูกๆได้ดีทีเดียว นี่ก็คือเทคนิคสำคัญในการพัฒนา IQ EQ ให้กับลูกนะคะ ด้วยเทคนิคกินกอดเล่นเล่าเป็นคำแนะนำดีๆจากกลุ่มสุขภาพจิตค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ